พามาทำเมนูสุดอร่อย และก็ทำง่ายอีกหนึ่งเมนูเลยนะครับ เมนูไก่ผัดผงกะหรี่ครับ มาเริ่มกันเลยครับ น้ำตาลทรายครับ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมครับ เราจะนำทุกๆอย่างมาผสมเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ ถึงเวลาผัดแล้วก็จะง่ายแล้วก็ลงตัวมากๆครับ ต่อด้วยน้ำพริกเผาเลยครับ คนให้เข้ากันต่อเลยครับ แล้วก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามด้วยไข่ไก่ครับ วันนี้เอาใช้สัก2ฟองก็พอครับ คนเหมือนเดิมเลยครับ เข้ากันแล้วก็ใส่ผงกะหรี่ตามต่อไปเลยครับ เชฟได้พิมพ์ส่วนผสมทุกอย่างไว้ท้ายคลิปแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ คนผงกะหรี่จนเข้ากันแล้ว สุดท้ายเลยครับ เราจะเติมนมสดลงไปครับ เป็นนมจืดนะครับ นี่แหละครับ เรียบร้อยแล้วครับ น้ำเบสของเรา คนเตรียมไว้ก่อนเลยครับ คราวนี้ก็ไปเริ่มตั้งกระทะได้เลยครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อยแล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับลงไปผัดให้หอมก่อนครับ กระเทียมสับได้ที่แล้วครับ ก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยครับ วันนี้ใช้เป็นสะโพกไก่นะครับ เนื้อสะโพกไก่หั่นพอดีคำเลยครับ มาผัดให้สุกก่อน แล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่ลงไปครับ ผัดต่อเลยครับ ผัดให้ไก่ของเราสุกนะครับ แล้วก็หอมใหญ่ด้วยเลยครับ ราดซอสที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยครับ ผัดต่อให้ไก่สุกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ให้น้ำซอสของเราเนี่ยเซ็ตตัวให้ข้นขึ้นนะครับ น้ำซอสของเราตอนนี้ก็เริ่มสุกกันขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ไก่ก็เริ่มสุกขึ้นแล้วครับ โรยตั้งโอหรือขึ้นฉ่ายลงไปเลยได้นะครับ เพิ่มความหอม แล้วก็ตามแต่งสีด้วยพริกแดงจินดาซอยนะครับ นี่แหละครับ เชฟนำขั้นตอนมาให้ง่ายที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ทำออกมาอร่อยลงตัวแล้วครับ